กายเอวเกือบซ้ำหน้าอกนะครับ ผมพาพี่น้องมาเบิ่งค่าหัวมัน โอ้ มันสิหัวดีบ่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่อยากสิพาก ถ้าฝน มันปลูกท่าแล้งฝนบ่เจอ เบิ่งครับ แต่ว่าอันนี้ เอ้า อันนี้คือส้มว่ะ แม่นหมามาเยี่ยวใส่บ่ พาพี่น้อง นี่ครับ ถือว่าหัวดีอยู่เด้พี่น้อง ที่ผมสังเกตเบิ่งนะ ต้นใดที่ต้นน้อยๆ ต้นน้อยๆ เตี้ยๆ นะ หัวนี่สิ โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้อง มันบ่เลี้ยงลำมันหลายนะครับ มันบ่เลี้ยงลำเลี้ยงใบหลาย มันเลี้ยงหัวอย่างเดียว ต้นน้อยๆ โอ้ ผมยอมรับเลยเนี่ย เตี้ยๆ น้อยๆ แบบเนี้ย ให้หัวดีขนาด นี่พี่น้อง ผมปลูกบ่สุดนะครับพี่น้อง พันธุ์มันผมมันบ่พอ ฟังได้หมด เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง พันธุ์มันบ่พอ ผมยกร่อง ยกร่องไว้ บัดทีนี้มันเหลืองานหนึ่ง ทางนั้นดินดำพร้อมนี่ครับ ผมเอาในบักถั่วมาลง เอาในบักถั่วมาลงปุ๊บ โอ้ย พี่น้อง ผมอยากสิบอกเลย งามเป็นพุ่มแตกพุ่มออกงามคือหยังนี่ มันบ้าใบบัดเนี่ย เนี่ย เดือนนี่มันบ้าใบ ผมเอาในบักถั่วดินมาลงงานหนึ่ง งามหลาย มันบ้าใบ มันบ่ลงหัว มันบ่ได้ คันแม่นพันธุ์มันผมยังดิ คันแม่นผมเอามาลงงานนี่ติ จังๆ ในงานนี่ เพราะงานนี่เป็นดินดำ ดำงามพร้อมทั้งใต้ เสียไป ถิ่มไปซื่อๆ บ่ได้ นี่ครับ นี่ล่ะปีกายพี่น้อง ผมมาได้ตัวซื้องานนี่นะ งานนี้ไปโง่มานี่ งานหนึ่ง ผมปลูกไร่หนึ่งปีกาย ผมมาได้งานนี่นะ เนี่ยครับ หลายพันนี่พี่น้อง ผมเอามาสามนี่ ช่วงนี้แถวนี้ก็ที่สามนี่ขึ้นไปฮอดนี่ นะครับ ใบหงิกใบงอลงแล้วพี่น้อง บ่เจอฝน แต่มันก็บ่มีปัญหาดอกพี่น้องสิ ปีกายผมเจอแทบเต็มไร่เลยนะครับ อยู่นี่ไร่หนึ่งนี่ ใบหงิกใบงอจังซี้ ผมก็เที่ยวมาหักออก ใส่กระสอบไปถิ่มข้างนอก 10 กว่าสอบ โอ้ย สุดท้ายมันก็ลงหัวเก่านะครับ มันก็บ่ค่อยมีปัญหาดอก แต่ปีนี้ผมก็บ่เอามันออก ปล่อยมันไป นี่มันก็เริ่มอีกนะ คันมันมีมันก็สิแผ่ไปเรื่อยนะครับ แต่มันก็ปล่อยมันไป เฮาบ่ซีเรียส บ่ต้องอิหยังมากมายกับมันนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นการมาพาพี่น้องมาเบิ่งว่าแปลงมันผมเป็นจั่งซี้นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งค่าหัว ก็บ่ได้ว่าสิมาบอกวิธีจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ คือบ้านเฮาน่ะพี่น้อง ยกร่องปลูก คันมีปุ๋ยอันใดก็ใส่ไปเบิด คันเฮาสิไปเอาวิธีตามเพิ่น ตามผู้เพิ่นมีเงินมันก็บ่อันนั้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นมันดินทรายนะครับ เฮามีทุนส่ำใด เฮามีแฮงส่ำใด เฮาปลูก เฮาเฮ็ดไปส่ำนั้นนะครับ พี่น้องเกษตรกรที่มีพื้นที่น้อยนะครับ แต่ว่าผมเบิ่งแล้วว่าพื้นที่น้อยเนี่ย เฮาเฮ็ดนี่มันสิดีกว่าพื้นที่หลายนะครับ อันนี้ในความคิดผมนะนี่ มันก็แล้วแต่คนล่ะ เพราะว่าผมเฮ็ดคนเดียว มันก็พื้นที่น้อยมันก็ดี เพราะว่าผมสิเอาหญ้าได้ เอาใส่ฝุ่นง่าย ใส่ปุ๋ยง่าย เวลาเฮ็ดคนเดียวมันก็จะบ่เมื่อยหลายนะครับ แต่ผู้เพิ่นเฮ็ดหลาย ผู้เพิ่นมีคนหลาย มันก็ดี ดีคนละอย่างครับผมว่า พาพี่น้องมาเบิ่งต้นนี้ครับ ต้นนี้ก็เพียงเข่านะ มาเบิ่งหัวมันว่ามันดีบ่ แต่มันก็ซุ่มอยู่เด้พี่น้อง มันก็คือซุ่มอยู่ มันบ่มีฝนก็เลย นี่ครับ พวงเพชรนี่ โอ้ ผมยอมรับเลย หัวนี่ดี ดี ดีแฮงเลย หัวใหญ่พร้อม ว่ะ ผู้ พี่น้องเอ้ย ทางพุ้นก็มีอีกเนี่ย พุ้นน่ะ มันพวงเพชรนี่ ให้หัวนี่สุดยอดเลยพี่น้อง ว่ะ ว่ะ มันสั่นๆ เนี่ยครับ นี่แหละครับ พวงเพชร สุดยอดพี่น้อง พวงเพชรมันดินทรายนะครับ ปวกพี่น้องเอ้ย ปวก ปวก นี่นะครับ คันมันยืนแล้ว คันมันได้จ่อ มันก็สิเข้าไปทางในนี่พี่น้อง มันเข้าไปกินใจข้างในนะ มันก็พากันเข้าไปอยู่ข้างในนี่ แต่ก็บ่ใช่ปัญหาครับ ใบก็เริ่มหล่นเริ่มหยังเบิดแล้ว แต่ว่านะ ถ้าฝนครับ ฝนมานี่มันก็เขียว มันก็อันนี้ขึ้นคือเก่าล่ะพี่น้อง เนี่ยครับ มันผมสามประมาณเดือน 2 เดือน มันก็ ช่วงผมสามที่แรก โอ้ งามเขียวงามแฮงพี่น้อง ผมว่ามันสิยัง ว่ามันฝนสิมานะครับ มันอยู่นี่มี 7 เดือน 6 เดือน 5 เดือน 2 เดือน 3 เดือน เพราะผมสามนำทุกเดือนนะ อันใดตาย เพราะว่ามีลำเนี่ย ผมก็ขึ้นมาสาม ห่างดีบ่พี่น้อง โอ้ย คันยามมา เขามาเบิ่งในไฮ่นี่บ่ต้องคิดยากเลย เอามอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดกลางไฮ่เลยพี่น้อง <laughs> มันห่างคัก ว่า ผมจัดแบบห่างๆ เลยเด้ปีนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งต้นงามๆ พาพี่น้องมาเบิ่งต้นงามว่ามันสิให้ค่าหัวมาดีบ่ งามเลยครับต้นนี้ ท่วมหัว มาเบิ่งหัวเพิ่นบัดนี้ ว่าเพิ่นสิให้หัวดีบ่ ใส่ล่ะ นี่ นี่ ใส่ล่ะ บางเทื่อ นี่นะ ที่ผมว่าบางเทื่อต้นงามๆ ต้นใหญ่หัวก็บ่ใหญ่เสมอไปเด้พี่น้อง เห็นบ่ ที่ผมเหมือนขุดต้นเตี้ยๆ มาหม่องหนึ่ง <coughs> ต้นบ่งาม แต่หัวนี่สุดยอด เบิ่งต้นงามๆ หัวแทบสิสู้อันนั้นบ่ได้ สู้ต้นเตี้ยบ่ได้ แทบสิสู้บ่ได้เลยนะครับ เนี่ย ต้นใหญ่ท่วมหัว หัวนี่บ่ผ่าน สู้ต้นแบบนี้บ่ได้นี่พี่น้อง ต้นแบบนี้ให้หัวดี นี่เตี้ยๆ เป็นพุ่มแบบนี้ สั้นๆ นี่ให้หัวดี นี่นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งมันผ่าแล้ง พวงเพชร 7 เดือน ตายแหน่ สามแหน่ เจอโนรูไป 2 อาทิตย์ สำหรับพี่น้องท่านใด <coughs> ที่เจอโนรูคือกันนะครับ ก็จะรู้นะครับ ว่าการสาบมันนี่ โอ้ย ผมยอมหลาย สุดยอดพี่น้อง โนรูมาผ่า 2 อาทิตย์ ตายละนาว ไคอยู่นะ ไคอยู่นะครับ ที่อันแปลงนี้ของผมมันฟื้นโตนะครับ มันฟื้นย้อนหยัง ย้อนว่าผมมัน นั่นน่ะที่ว่าแหละพี่น้อง เจอโนรูผมไถเบิก แล้วเอาหญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยกลบคืนเลยนะ เบิ่งพี่น้อง อิหยังล่ะเนี่ย อิหยังมากัดพี่น้อง หัวใหญ่ผมนี่นะ ที่ผมว่าเนี่ย ต้นน้อยๆ นี่ เพียงหัวเข่าแหม เบิ่งมันให้หัวครับ อิหยังมากัดมัน นี่ครับ เจอแล้วพี่น้อง อิหยังมาเล่นงานมันผมแล้วมันนี่ นี่นะครับพี่น้อง มันอายุ 7 เดือน ปลูกห่างๆ ปลูกห่างๆ แบบห่วงๆ ครับ นี่นะครับพี่น้อง เกษตรกรมือใหม่ เกษตรกรมือใหม่ เฮ็ดไป ทำไป สู้กันไป พี่น้องไทยเกษตรกรเฮา ช่วงนี้ราคามันก็ดีนะครับ แต่ว่าฮู้ว่าสิดีได้จักปี ก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรทุกท่าน จงอดทนรอฝนต่อไปนะครับ สำหรับทางผมนี่บ่ทันได้เจอฝนในเทื่อนะ ทางที่เจอแล้วก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรสวนมันให้ได้ผลผลิตหลายๆ นะครับ ให้ได้เปอร์เซ็นต์แปลงหลายๆ สำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งมันอายุ 7 เดือนผ่าแล้งนะครับ ก็ ช่วงหน้าก็สิพาพี่น้องไปเบิ่ง เกษตรที่ผมปลูกไว้ทุกอย่างนะครับ ก็พาพี่น้องไปเบิ่งไปเรียนรู้ไปติดตาม เบิ่งนะครับ ว่า ปลูกจั่งใดเฮ็ดจั่งใดนะครับ ผมก็บ่ได้เก่งนะครับเพราะผมก็เพิ่งมาเฮ็ดนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นคนอีสานแหละพี่น้องมีพื้นที่แล้วก็บ่ได้ไปเฮ็ดงาน ทางอื่นนะครับก็อยู่บ้านก็ คิดว่าสิ เฮ็ดจั่งใดสิ มีเงินใช้ต่อเดือนต่อปีจ่ายรายมื้อรายวันไปนะครับ ก็ มาเฮ็ดเกษตรกรเป็นเกษตรกรเนี่ยนะครับ มาปลูกมาฝัง เพื่อสิได้เงิน มาใช้จ่ายในครอบครัวนี่นะครับ ก็ สำหรับมื้อนี้ก็ ส่ำนี้แหละพี่น้องสำหรับคลิปหน้าผมมีพาไปเบิ่งอิหยังก็ฝากพี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์ผมนำกันแล้วกันนะครับ เพราะว่า <coughs> ทั้งอยากแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องเฮาได้มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใด ไปฝึกใช้ กับเกี่ยวกับการเฮ็ดเกษตรนะครับ เฮาก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดกันเพราะว่าแนวใดผมรู้ผมก็สิบอกพี่น้องแนวใดพี่น้องบ่รู้ก็สิได้มาแชร์กันในช่องนี้นะครับสำหรับท้ายนี้ก็ ขอให้พี่น้องทุกคนเกษตรกร ทุกคนนะครับ สู้ๆและอดทน ต่อความ ยากลำบากทุกท่านนะครับก็ท้ายนี้บ่มีหยังหลายก็ขอให้พี่น้อง เกษตรกรมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใด ขอให้พี่น้องได้ สมความมุ่งมั่นปรารถนาสำหรับท้ายนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ